ถูกเท่าไหร่
เอววานจะมาได้
ให้ญาติธรรมดูก่อน
สิทธิพุทธังกิจังมะ เงินทองไหลมานะชาลติทิธรรมังกิจังมะเงินทองไหลมานะชาลติซึ่งตังกิจังมะเงินทองไหลมานะชาลีติชิมพลีมหาลาพังวันตมี039มาพันแสนล้านโกดนะ อ่ะ
039 สาธุอาจารย์
039 สา จัน
ก็ เอา ก็นี่ที่ง่ายไปเมื่อกี้แหละตัวนี้อ่ะ
39
นี่
โอ้
นะ
ครับ
เดี๋ยวจานถอยมานี่บ่
ถอยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหน้ารถ
ดูทะเบียนรถนะฮะ
จังหวะสี่ มันแควะเหมือนงวดนั้น
อืม
นี่มันแควะมาอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่เลยบอกจาน
คือมันแควะมางวดนี้
โอ้
ไอ้นั่นอาจจะสูงแต่
ไปเลยนะครับอาจารย์ ไปเลยนะครับอาจารย์
ตู้เปิดไม่ได้แสดงว่า
ล็อกแล้วเลขล็อกแล้ว
เลขล็อกไหมเหรอเจอเลขล็อกบ่
ประตูทำไมเปิดไม่ได้เนี่ยเลขล็อกแล้ว
คือเลขนี้จะออก
นางน้อยดูสิ
ถึงกุยไปจะมีเคี้ยวเราจะตัดใจ
เอาหมุนก็ไม่ได้
ถึงว่าสุดเสีย ไปไกลไกลสรุปเองถึงเจีย
แม่ยานางค่ะ โอ
ได้แล้ว
้ ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องเสกให้ออกต้องเสกประตูให้ออกได้
ขลังไงขลัง
ขลังไหม
ให้ขลัง
ที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนี่
สาธุ โอ้
ที่ตรงนี้
ตรงนี้บ่โอ้สถานที่เขา
พอดีเขามาเจอแม่ยานางมณีใส
โอ
อ๋อแม่ยานางมณี
โอ้
้
ใส
ใช่ไหมมณีใสใช่ไหม
ครับครับ
มันนิสัย
แม่ยานางมณีใสก็เลยว่า อยาก หยอกเย้าหน่อยหนึ่ง
อยากหยอกเล่นอยากหยอกเล่น
เขาหยอก หยอกเล่นเนา
อยาก
อยากล็อก
ะ
หลอกเล่นพอดีพูดว่าตัวนี้มาไงเขาเลยอยากหลบเขาว่าตัวนี้
ตกใจเลยคิดว่าจะออกไม่ได้แล้ว
เขาล็อกให้อยู่
ล็อกไปอยู่อ๋อล็อกเล็กล็อก
ล็อกเลย
ล็อกให้อยู่เพื่อ
อ๋อล็อกให้อยู่ตัว
อืม
เราจะได้3
นี้เลย
อ๋
ตัวเนี่ย
อ๋อ
อ
ถ้าได้จะถวายเท่าไหร่เอ่ย
ให้จะออกตัวนี้เถอะ
ให้ตกตัวนี้เถอะ
อ๋อ
ถ้าได้
ไม่ยากพาไปถึงอุดรเลย
จะพาไปถึงอุดรเลย
จะถวายเท่า
ไปคำชะโนดเลย
ให้ออกตัว
ไหร่เอ่ยเป็นสินปัจจัยถ้าได้เยอะถวายไปไหร่เอ่ย
สัก10,000พุ่นละถ้า
อ๋อจากมึงเป็น
10,000 หรือถ้าได้เยอะกว่านั้น100,000กล้าให้ไหม
โอ้ถ้าถูกเยอะเนี่ย
ถ้าถูกเยอะกว่านั้นอ่ะ
ถ้าถูกสามตัวถ้าถูกสามตัวตัวนี้
สายไม่อยาก
3 ตัว
เลยใช่ไหมอาจารย์
สาม
3ตัวจะได้1,000หรือ 2,000กล้าให้ไหม100,000
เดี๋ยวดูก่อนอาจารย์ว่าจะถูกจริงไหม
ก็คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้ด้วยรวมกันไง
รวมกันรวมกันสาธุ
สา
ไม่ใช่คนนี้
สาธุ
สาธุสาธุ
100,000คนเดียวคือเรา3 คน
เดี๋ยวให้ญาติโยมให้ญาติโยมให้ญาติธรรม ถูกเท่าไหร่
เอววานจะมาได้
ให้ญาติธรรมดูก่อน
สิทธิพุทธังกิจังมะ เงินทองไหลมานะชาลติทิธรรมังกิจังมะเงินทองไหลมานะชาลติซึ่งตังกิจังมะเงินทองไหลมานะชาลีติชิมพลีมหาลาพังวันตมี039มาพันแสนล้านโกดนะ อ่ะ
039 สาธุสาธุเดี๋ยวให้ FC ทุกคนถูก
039 สาธุสาธุ ถูกนะครับเดี๋ยว
ก่อน
FC ถูกก็
ก็ช่วย
ให้ FC
ไม่เลย
กันเด้อ
ถูกให้
จ้า
ถ้าคนอื่นเขาได้บ้างแล้วก็ช่วยบอกเขาว่าโมทนาทำบุญด้วยกัน
FC ถูก โมทนาทำบุญด้วยกันสามตัว
จ้า
เผื่องวดหน้าต่อไปเราจะได้ด้วยกัน
ตรงๆ
เขาคงจะให้มั้ง
สาธุสาธุสาธุ
ทะเบียน
ก็
เดี๋ยวผมจะขับรถผมมาทะเบียนรถผม42
นะ เดี๋ยววันหลังมาเด้อวันที่15
จ้า
ตรงกับอายุ
จ้ะ
วันที่ 15ใช่ไหม
ผมเลย
ที่15
อายุ 42เลยมาวันที่15เด้อ
ครับ ครับ
จะเก่ากันให้ด้วย แล้วก็
ดีไหมค้ำคูณไหมอาจารย์คันนี้ แม่มณีใส
คำคูณมากเลยเขาว่า ไปไหนเคยเป็นอะไรไหม
ไม่เคยนะ
แค่นั้นแหละเขาคุ้มครองว่าเรา
จู่ๆเลขล็อกรถล็อกพลึกเลยออก
เขาล็อกว่า
นั่งน้อยออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้
รู้ว่าปูมาเขาก็บอกว่า โอ้นี่ตัวนี้งามปูทักตัวนู้นใช่ไหมเขาก็ล็อกประตูไปเลยครับว่าตัวนี้ล็อกไว้ให้เลย
อืม
<laughs> ล็อกเลขไปเลย
ล็อก
ไม่ใช่เลขล็อกไม่ออกนะคือล็อกไว้ให้เราเอาตัวนี้เลย
ครับ
ยังบอกบอลบนล่างเนี่ย
รอบนล่าง
เออ
ดูเลขนะครับนี่เลขนี่
เอ อ
3906
แต่
แต่ว่า
ท่านได้ตัดเนี่ย
ท่านอาจารย์ตัดให้เนี่ยตัดให้ตัวนี้เลย
จัดให้ตัวนี้เลย
039
039 039ครับ
039 คือมันจะมาตัวนี้โดย
มันจะมาตัวนี้เลยใช่ไหมอาจารย์มันจะมาตัวนี้เลย 039เลย
โดยที่ไม่ให้ใครรู้ได้ว่ามารถนั้นรถนี้อย่างนี้นะ
ครับ
039โอเคเลย
เหมือนรถเราวันนั้นบอกว่าเอาทั้งหน้าเด้อ3 ตัวอย่างน้อยมา
วนไปวนมา
ไม่เอาเลยดูจะได้
ไม่
<laughs> เราว่าถ้าเอาได้โต๊ดเลยนะ
ได้โต๊ดเลยครับ โอเค
พอดี
เลย
ดูมาเจอก็อ้าวดึกอีกแล้วก็เลยอดไม่ได้เขียนให้เลย
เขียนให้เลย
มีหน้าเลยแม่ยางรถแม่นางรถเขาอยากรู้ว่า
ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขเด้อนะครับ
ล็อกเลยล็อกไว้เลย
ล็อก
เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ล็อกว่าเลขนี้ต้องมางวดนี้
อ๋อเลขนี้ต้องมางวดนี้แน่นอน
เลขล็อก ไม่เคยล็อกอย่างนี้นะอาจารย์
ไม่เคยล็อกนะ
ไม่เคย
รถไม่เคยล็อก
รถคันนั้นมา3 คันไม่เห็นเป็นไร
ไม่ล็อก
ใช่มาคันนี้ล็อกเลย
ล็อกเจ้าของออกไม่ได้เลย
ล็อกเลย ล็อกผมออกไม่ได้เลย
ลงไม่ได้เลย
ตกใจเลย
ตกใจพอปู่พูดเมื่อกี้แปะหม้อเปิดเลย
ครับ
อืม
ปู่พูดว่าให้เปิดให้เธอรู้แล้ว
ครับ ครับ
มันก็แปะหม้อก็เลยเปิดให้
ก็เปิดได้เลย
ใครไปกับปอก หรือไม่ขี่รถไอ้ สามแยกไอ้วัดศรีวิหารตลาด
ครับ
อืม
มีทางตายแค่นี้แหละ อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
อืม
ไอ้รถ6 ล้อก็มาพึบ
อืม
ไอ้4 ล้อก็ไม่ไปศรีสะเกษแวะมา
อืม
กูก็เลยโยนมอเตอร์ไซค์พึบ
อืม
นอนขวางพระปางสายญาติ
อืม
ไม่รู้โดนได้ยังไง
อืม
โดนรถไปแล้วนอนพระปางสายญาติขวาง
ครับ
ไอ้ขาเหยียบหกไอ้ยัน6 ล้อ
อืม
ไอ้หัวยัน4
ครับ
ล้อ
ครับ
พอดีมันลงมาไหว้พี่แสดงหนังไหม
อืม
ช่วยบอกผมหน่อย เราไม่ได้แสดงหนังเราไม่รู้เรื่อง
ครับ
อืม
เราโยนรถแล้วเราล้มอีท่านั้นได้ยังไง
ครับ
อืม
มันตั้งแต่ไหว้ขอให้ผมเถอะให้ผมเถอะ
อืม
ให้ไม่ได้สอนไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
ครับ
อืม
พอดีมันขับรถ เอ้า ล็อกหมดเลยทั้งสองคัน
อืม
ไปไม่ได้พอดีเราก็ไป ลูบหัวนะ ไปเถอะ
อืม
ครับ
มันกำลังขี่รถอยู่มันยังไม่ไขกุญแจเลยมันไปเนาะ
ครับครับ
เราบอกไปเถอะไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ไปเลย มันกลัวจอดไม่ได้จอดเหมือนเดิมแหละงี้ เป็นรูปหกล้อไปเถอะไม่ได้เป็นอะไรแล้วไปเลยมาสริยังตาสกุปุงกะตรังอาสารนังกัสระบุกิยังตะสริจุคุ้มครองไอโวตนีปิกรังกุญจะมัน มีของอย่าก็อย่าถือไม่ได้ไล่นะ
จ้ะ
ถ้ามีของในตัวนะอาจารย์ผมไม่ได้ไล่ไอ้เวทไม่เกจะคือคุ้มครองลูกหลานต่อไปอีสมเป็น มือพันหมื่นพันแสนพันล้านจับมือขวาก็ได้พันล้านจับมือซ้ายก็ได้ร้อยล้านไอ้สมโมเยสมัน กำ
จำไว้
ไอ้สมโมไอ้เปไปอีกเพเออีก เพออีก เอสมวยเกสในมาเจสในโรไปก็ในมาอะไรเงินสุดไปบีอังเงินทองกระสบีวันมันเงินทองแฟนสมัญญาสรีรังตรี พันหมื่นพันแสนพันล้านจงมา กุ กำ
ครับ
ไอ้สมวยชนะที่ตีมาเปิดไอ้พวกกิติสนยติปีอันนี้พันหมื่นพันแสนพันล้านจงมาในวันที่16กำแล้วก็ใส่ถุงให้มาเป็นล้านล้านในกระเป๋าเลย
โอ้สาธุถึงยามด้วยถึงยามด้วย
นั่นแหละ แต่ยามด้วยใส่กระเป๋าเริ่มแรกนะปู่มาอยู่ด้วยเนาะปู่มาประทับ
ถึงยามด้วย
ที่อาจารย์ก็ไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นแต่ปู่ว่า
ปู่คือปู่อะไรชื่ออะไรนะครับปู่เรียกได้ไหมฮะ
ปู่พระนารายณ์
โอ้ปู่พระนารายณ์อ๋อจ้ะ
ปู่ก็เลยบอกว่าเอ้าปู่ช่วยแล้วไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าปู่เป็น คนที่สร้างบุญบารมีแต่ปู่ไม่มีตัวตน ในเมื่อร่างเราเป็นร่างที่ละเอียด
ครับ
ร่างที่ สะอาดและละเอียดแม้แต่ผู้หญิงสตรีไม่เคยแตะต้องแม้แต่มือ ไม่เคยสัมผัสเลยไม่เคยรู้กลิ่นรู้รสรู้เงารู้อะไรเลย
อ๋อ
ครับ
และในเมื่อท่านเป็นคนอย่างนี้ ท่านเป็นคนสะอาดผิวละเอียดแล้วปู่ขอ ประทับอยู่ด้วยแล้วก็จะมีหนทางที่จะช่วยให้คือ ถ้ามีคนศรัทธาเราเราก็โปรดทานโปรดโชคลาภให้เขาไปใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ก็เลยไปลอง ดูตอนนั้น มันเหมือนว่าอะไรยังไม่มีเยอะขนาดนี้อาจารย์อะไรยังอ่ะปู่อะไรเจ้าแม่อะไรยังไม่มีเยอะ
อืม อืม
ก็เลย ไปนั่งขอให้เขา ตอนแรกไปขอจอมปลวกนะ
ครับ
พอดี วอนเรียกไปเรียกมาท่านก็บอกชื่อจอมปลวกนะ
ครับ
เราก็เรียก ชื่อนั้นว่าให้ลูกรู้ให้ลูกทราบแล้วเราก็สวดวิงวอนบอกกล่าว พอดีปู่ก็เลยโปรดมาก็โปรด3ตัวอย่างนี้แหละ
อืม
พอดีเราก็เขียน2ตัวแยกให้เลยเพื่อแต่ละคนเอาแต่3ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วบางทีแต่ละคนเอา2ตัวก็แยกไม่ครบ
อืม
คือเราก็เลยแยกให้เลย แล้วเขาก็ได้ไป พอจากจอมปลวกนั้นแล้วปู่ก็ไปลงไอ้ต้นไม้ต้นมะพร้าวที่ ฟ้าลงคือเทวดา
อ๋อ
แต่อย่าให้ลงนานนะประมาณ2 ปีไม่เป็นไร3 ปีไม่เป็นไร แต่ถ้าลงใหม่ๆยิ่งดีพอดีไปโปรด
อืม
ปุ๊บต้นตาลก็ได้ต้นมะพร้าวก็ได้ต้น ตะเบงใหญ่ก็ได้ ต้นมะขามก็ได้ไม่ว่าแต่ต้นไม้อะไรนะ
อืม
ให้จะเป็นต้นใหญ่ที่มีเทพสถิตอยู่
อ๋อ ครับ
ปู่ก็เลยไปลงหรือนางไม้ ปู่ก็เลยไปลงก็ ท่านก็ประทับมา ก็โปรดไปเขาก็ได้ไป พอดีก็มีคนไปลงไอ้ สถานที่แบบ มีเจ้าแม่อยู่
อืม
เราก็ไป เอาอะไรไปถวายเขาเนาะ
ครับ
ให้เขาได้เสวยเขาได้รับเราก็สวดเรียกเขามาวิงวอนเชิญเขามา มีน้ำหวานมีผลไม้9 อย่างน้ำหวาน ทั้ง5 6 7 อย่าง พอดีก็ไปสวดวิงวอนพอเขามาประทับเดี๋ยวก็ให้พวกเราเหมือนพวกเรามาอย่างนี้ พอประทับร่างปู่สมมติเนาะ ตามร่างปู่ก็ให้เรานี่แหละถวาย
ครับ
ร่างนี้เสวยให้เสวยแทนลูกวิญญาณ
อ๋อ
แล้วก็พอเสวยอิ่มแล้ว ตัวนั้นก็มาเขาก็ได้เขาก็มา ถวายอย่างนี้แหละ ช่วงนั้น ประมาณ 5-6 เดือนช่วงนั้นเขากำลังมาประทับใหม่ๆวันที่1ก็ได้วันที่16ก็ได้ บางคนถูกเยอะก็ คนละ 20,000 คนละ 15,000 มาถวายปู่นะ
อืม
แต่ก็เหมือนว่าแหละเนาะคนเรา ไอ้มนุษย์ที่มีความเชื่อมั่นเหมือนพวกเราน่ะ เราไม่อาจคาดได้ว่าจะมีกี่คน
ครับ
มันก็อาจจะมีมาอย่างนี้มาแค่นี้แต่บางคนมาได้ก็ฝากมาก็มีแต่มันมีน้อย
อืม
มันเหมือนศรัทธาอย่างนี้ก็มีมาแค่นี้ ปู่ก็เลยได้แค่นี้ แต่ไอ้ช่วงที่เขารับไปน่ะเขามารับรู้เยอะเนาะเขาก็เสี่ยงเป็นล้านๆก็ได้เป็นล้านๆแต่ก็เรามีอาจ
อืม อืม
ให้เขาได้ มีอาจบังคับก็ได้แต่บางคนก็ เหมือนดูถูกเขาก็ไปลงโทษคนนั้น แต่คนไม่ดูถูกก็ไม่เป็นไร ถ้าคนดูถูกเนี่ยได้แล้วจะอันตรธานไปก็ อย่างง่ายได้จะไม่อันตรธานก็บาดเจ็บ
อืม
ถ้าดูถูกนะ
ครับ
พอดีได้ยินอยู่คนดูถูก จะแค่ไหนเชียวอย่างนี้นะหรือพอเอาไปก็ได้มาก็หมดโดยไม่ได้ใช้อะไร
อืม
นี่เขาก็เลยเชื่อว่าโอ้
อืม
โลกนี้มีจริง โลกวิญญาณเทพเทวดามีจริงเขาก็เลยมาขอขมาปู่ที่วันนั้นดูถูกได้ไปแล้วก็หมดโดยอย่างปริยาย
ครับ
แต่หมดอย่าง อันตรธานหายไปไม่ได้ใช้
ครับ
อืม
พอดีก็เลยเขาเชื่อว่า ปู่นี้ มีจริงเขาก็เลยมาหาปู่บ่อยปู่ก็เลยไปลง
ลงที่ไหนก็ได้กันที่บ้านก็ได้
ที่บ้านก็ได้ขอให้ ในสมมตินะ
ครับผม
ถ้าเรารู้ว่าที่ตรงนั้นชื่ออะไรที่เราเคยไปรู้มานะ
ครับ
อืม
ก็มาบอกปู่
อ๋อ
ปู่จะนั่งกรรมฐานปู่จะเรียกมาท่านก็มาเลยนะ
ครับ
เหมือนไปสังขะ
เรียกมานี่ก็ได้อ๋อ
เหมือนไปสังขะพอปู่ไปถึงปุ๊บเขารับเลยปู่ทำไมมาพอดีเราก็รู้แต่เราขี่รถเราไม่กล้าพูดเนาะปู่วิ่งจากสังขะไปถึงหมู่บ้านที่เราไปนะตั้ง
ครับ
15-18 กิโลก็วิ่งไป ปู่ก็เลยโกรธว่าทำไมไม่เรียกขึ้นรถแล้วว่า อ้าวก็โลกวิญญาณเหาะได้ไม่ใช่หรือเหาะได้แต่ก็เหนื่อย หมู่บ้านอย่างนี้
ให้ปูลงให้ดูต้องเตรียมอะไรบ้างครับวันนี้อยากจะถ่ายทำตอนปู
อ๋ออยากให้ลงที่บ้าน
อยากให้กระ ไหว
มีผลไม้อย่างที่ถูกต้องที่สุดคือ9
อ๋อ
อย่างเนาะ
เก้าอย่าง
สับปะรด
อืม
สับปะรดคือพันตา
พันตาเนาะ
น้ำสวรรค์คือมะพร้าว
อืม
ดวงอาทิตย์คือแตงโม
อ่า
แล้วแก้วมังกร ทองแท่งคือกล้วย คำเทพทองแท่ง
ทองแท่งอ๋อ
ทองแท่งคือกล้วยแล้วก็ แอปเปิ้ลสาลี่ ชมพู่ ไอ้ผลไม้ที่เป็นมงคล9 อย่าง
อื
แล้วน้ำก็
ม
น้ำเขียวน้ำแดงน้ำเหลือง แล้วก็น้ำอะไรมาผสมให้เป็น5 6 7อย่างก็ได้9อย่างก็ได้
อ๋ออ๋อ
อืม
แล้วขนมหวานก็9อย่างมีทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ลูกขนุนอะไรก็เอา
อืม
มาบวงสรวงใช่ไหม
โอ้มาเป็นบวงสรวงเลยใช่ไหมฮะอันนี้
มาตั้งในโต๊ะ ภาชนะปู่เนาะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็บวงสรวงอัญเชิญท่านมาเสวยมารับ
ครับ
ให้มาประทับร่างท่านก็บวงพอท่านมาประทับ พวกเราที่อยู่นี้แหละจะเป็นคนป้อนท่าน
อ๋อ
ให้ร่างที่ท่านประทับให้เสวยให้ท่าน
อืม
พอท่านได้เสวยแล้วท่านก็ จะโปรดโชคลาภให้
อื
อืม
ม
แต่เฉพาะ น้ำที่เป็นใสท่านจะไม่เสวย เบียร์จะไม่เสวย เสวยแต่ผลไม้แต่ถ้าเจ้าที่บางเจ้าที่คือพวกนางไม้คือพวกเจ้าปูนท่านจะเสวยบ้างแต่ไอ้พวกเบียร์พวกอะไร แล้วก็จิบให้ท่านไป
อืม
แต่ไม่ค่อยอยากไปโคอย่างไปตรงแบบนั้น คือ ถ้าได้แล้ว ท่านก็มักจะมารบกวนเรามาหาเราบ่อย
อืม
เราก็ มันเหมือนว่า จะไม่เป็นตัวของตัวเองมันจะมีกลิ่นท่านประทับนะ เราก็จะแพ้กลิ่นเขา <laughs> ไอ้พวกไอ้จักดังไม้อะไรนะ ถ้าเขาได้ประทับแล้วเขาจะมาหาเราบ่อยเราก็จะแพ้กลิ่นครับ แต่ถ้ากลิ่นเทพไม่เป็นไร แต่ถ้ากลิ่นเจ้าปู่ก็ นานๆมาทีแต่มาบ่อยเราก็แพ้กลิ่นเจ้าปู่เหมือนกัน เจ้าปู่บางเจ้าท่านก็ชราภาพมาก
อืม
กลิ่นก็ มันเหมือนไม่ใช่กลิ่นเทพเนาะ ที่เราก็แพ้ <laughs> จนทุกวันนี้ร่างปู่เองเนี่ยเสวยอะไรกินอะไรผิดหมด
อืม
กินอะไรมั่วกับเขาไม่ได้ผิดหมด
อืม
ผิดยิ่งกว่าแม่ลูกอ่อน
ตอนนี้ปู่ก็ อย่างที่ปู่ว่าแล้วเนาะไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรไม่สัมผัสผู้หญิงเลย
สัมผัสไม่ได้
อ๋อ
แค่คิดเจ็บเลย
อืม
นี่เหมือนคิดว่าถ้าผู้หญิงเดินมาอย่างนี้เนาะถ้าเราเห็นโอ้ลูกสาวใครสวย ถ้าเราคิดว่าถ้าให้คนเฒ่าคนแก่ไปขอเนี่ย
อืม
เขาจะตกลงรับไหมถ้าเราคิดอย่างนี้นอนกลางคืนท่าน ลงโทษ
ดีเลยอืม
ไม่ให้ลุกขึ้นเลย
มาเหยียบเลยนะครับ
มา ท่านมาทับไว้เลย
มาทับไว้เลยนะ
ทีนี้ก็ยกแขนยกมือลุกไม่ได้แต่ยังดีอย่างหนึ่งที่ท่านไม่ใส่กุญแจปากเราพูดบอกได้พูดในบอกนะพูดในบอกเขาว่าเอาเป็นอะไรนี่ไปดูให้หน่อยสิในเมื่อผมเข้าตาตัวเองก็ดูไม่ได้ใช่ไหม มันหงุดหงิดไงก็เลยว่าไปดูให้หน่อยสิดูให้เราหน่อยสิว่าเราเป็นอะไรเนี่ย
อืม
ไปดูท่านว่า เขาก็มีดีเหมือนเขาเหมือนกันเนาะเขาดูว่าปู่นี่วันนั้นปู่คิดว่าจะแต่งงานเขาไม่ให้แต่งไงปู่ว่างี้เขาก็มาบอกว่างั้นขอโทษแค่คิดผิดแล้วเหรอ แล้วถ้าโดนล่ะ โดนก็ตายเลย
อืม
แต่ไม่ได้ตายเผานะตายเป็น
อ๋อ
ตายตาไม่รู้กินอะไรก็ไม่รู้ ไม่ให้ตายเลยนะให้ตายเป็นไม่ได้กินอะไรไม่รู้อะไรเลยลุกไม่ขึ้น น้ำก็ไม่ได้อาบอะไรที่เราไม่อยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าตายเผาเลยก็ดีไปใช่ไหม
เหมือนคน อัมพาต
แต่ตายแบบอัมพาตคือตายเป็นซึ่งเราไม่อยากตายอย่างนั้น มันลำบากคนดูแล
เรียกปู่ก็ได้นะปู่อาจารย์ก็ปู่ก็ได้ปู่
เรียกปู่เลยปู่บรรณราย
อ๋อ
ทีนี้ก็ เลยว่างั้น ถ้าไม่ให้งั้นแล้วทำงาน ก็ดีไปทำงานก็ไม่ให้ทำนะ ทำงานก่อสร้างไปรอดรั้วรอดอะไร ไม้ร้าวอะไรไม่ได้เพราะผู้หญิงก็ขึ้น
อืม
วันนั้น อยู่ไม่ได้ไม่มีใครมาใช่ไหม เราไปลงเองจะลงให้ใคร ซื้อเองปูก็ไม่ให้ซื้อ
อืม
ทีนี้ก็มีเงินจะซื้อกินไม่มีเงินจะใช้ใช่ไหมเลยอดไม่ได้ ทำไงเนาะวันนั้นเลยมีเงิน4 บาท
อืม
อ่ะ ในเมื่อไม่ให้ทำอะไรก็จะได้อะไรเงิน4 บาทจะเป็นอะไรได้ น้ำก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ อ่ะขอลองเสี่ยงหน่อยนะไม่ใช่อยาก เล่นนะแต่ก็ต้องเสี่ยงเพื่อเรื่องชีวิต ก็เลย ได้มา3 ตัวอย่างนี้เลย เอาก็เลยลงตัวละบาท
อ๋อ
ก็เลยได้2 ตัวบาทหนึ่งได้3 ตัวบาทหนึ่งไอ้เจ้ามือว่าปู่เอาหนู เอาเงินไหมหนู4 บาทปู่รับไปตั้ง500
โอ้
พอดีนี่ปู่เสี่ยงดูปู่ทำงานไม่ได้พอวันหลังก็เลย
ปู่เสียงดู
ไม่มีได้แล้วก็เลยสู้ไปทำงานพอไปทำงานไม่กำลังจะถึงไอ้ วิก1:15เนาะ
อืม
พอดีกำลังจะถึง แหมท่านลงโทษเลย คือไม่ได้ลงโทษอะไรหรอก เหมือนก่อสร้างตรงนู้นเนาะเราก็นอนตรงนี้แต่ไอ้คนทาสีน่ะมันไม่รู้ ไอ้เจ้า รับเหมาเขาให้ยกที่เราไปวางที่อื่น
ครับ
เราก็เลยคาบนหน้าต่างเลย
ครับ
คาบนหน้าต่างลงไม่ได้ก็เลย ขอโทษนะปู่ถ้าเมื่อร่างไม่รู้ก็อย่าเพิ่งลงโทษ ให้ลงได้ก่อน พอลงได้ปุ๊บเรามาดูโอ้ที่เราหายปู่เลยลงโทษ
ครับ
ก็เลยบอกกล่าวให้เขามาขอขมาก็หายเลย
ครับแล้ว
โลกนี้เหมือนผีหลอกโลกนี้เหมือนแกล้ง
อืม
ถ้าคนไม่โดนไม่รู้ตัวเองใช่ไหม พอเราโดนโอ้จึงเราก็เลยยอม ให้เขาดูถูกเขาจะว่าเรายังไงก็ช่างเถอะจะว่าเราเป็นคนบ้าบอยังไงก็ว่าเถอะในเมื่อเราไม่ได้บ้าใช่ไหม ก็เหมือนพวก ลูกๆใหม่นี้เราก็คุยกันในเรื่องที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
ในเมื่อเราไม่ได้ส่งเราจะไปเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ครับใช่ใช่ครับ
เราก็เป็นคนธรรมดาแต่เมื่อลูกหลานอยากให้ส่งก็จะส่งให้ แต่ถ้าวันหลังอยากเห็นใช่ไหม
ครับแต่ว่าถ้าไหว้ธรรมดานี่ปู่ต้องใช้อะไรเยอะไหมเอาไม่ได้เตรียมอะไรมาถ้าเราอยากไหว้ธรรมดามีน้ำเปล่า
ก็ จะไม่ธรรมดาก็นี่จะบอกแค่นี้นะ
ครับ
แก้วมังกร พันตาดวงอาทิตย์แค่นี้ก็ได้
ครับ
แล้วน้ำเขียวน้ำแดงน้ำเหลือง
เตรียมก่อนแต่เราไม่เตรียมอะไรมาเลยแต่อยากไหว้
แล้วก็มี ไม่เตรียมแค่นี้มาที่ก็ แล้วก็มีไอ้ ดอกอะไรดาวเรืองอะไรก็ได้
อืม
ที่เขามัดเป็นช่อนะ
ครับ
คู่หนึ่งมาก็มา
อืมแค่นั้นเอง
หมด แล้วปู่จะสวมชุดขาวนั่งทรงให้เราได้ ดูภาพ
ภาษาที่อาจารย์สวดเนี่ยเป็นภาษาเทพหรือภาษาอะไรครับ
บวชเหรอ
ในภาษาที่สวดเมื่อกี้นี้เป็นภาษาเทพเป็น
เมื่อกี้อาจารย์สวดพูดภาษาเทพ
ภาษาเทพคือมาเองหรือว่าเรียนมาครับเนี่ย
ไม่ได้เรียนคือเทพจะสวดได้คือท่านสวมนะ ถ้าท่านไม่สวมเราก็จะพูดภาษาไทยอย่างนี้เลย
อ๋อ
แต่
อ๋อ
ถ้าท่านสวมคือไอ้เวสเอยังโตติดไปบอก แค่เซญูจะมาไอ้ตัวมาจีโร่หรือเสียวะ